สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดู L หรือว่าขดลวดนะครับ ขดลวดที่เราเห็นเนี่ยที่ใช้อยู่ในเมนบอร์ดโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็แล้วแต่นะครับ หรือ iPad ก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นแกนเฟอร์ไรต์นะครับ แกนอื่นๆไม่ค่อยเห็นนะ จะเห็นเป็นแกนเฟอร์ไรต์ซะส่วนใหญ่นะครับ คราวนี้ก็เลยจะมาทุบให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นขดลวดนะครับ ขดลวดจะพันกี่ขดกี่ขดเนี่ยเราก็จะต้องดึงออกมาดูนะครับ แล้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลวดนั้น เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับ คราวนี้การที่เราจะพันใหม่พันด้วยตัวเอง เราควรที่จะใช้ขดลวดเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องไปคำนวณดูอีกทีนะครับ หรือว่าทดสอบดูอีกที เพื่อให้ได้ความต้องการของวงจรนั้นๆนะครับ นี่เห็นไหมขดลวดออกมาก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีขดลวดนะ ซึ่งขดลวดเราก็จะต้องหาให้มันเหมาะสมนะครับ ส่วนตัวผมเองไม่ได้คำนวณนะครับ ใช้ลวดที่มีอยู่พันแล้วก็ประกอบเข้าไปในวงจร แล้วก็วัด output ให้ได้ตามต้องการแค่นั้นพอเลยครับ ย้ำผมไม่ได้คำนวณครับ ถ้าใส่เข้าไปในวงจรแล้ว output ไม่เกินก็ถือว่าผ่านครับ